เพชรหนึ่งกะรัตเนี่ยราคาเท่าไหร่ ใครๆก็อยากรู้ใช่ไหมครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะ สวัสดีครับ อิคคิวพ่อค้าเพชรนะครับ จิวเวลรี่เพชรสวยไฟดี มีได้ที่นี่ที่ ilovegems นะครับ จากคำถามนะครับ แสดงว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความสนใจกับน้ำหนักของเพชรนะครับ ไซส์ของเพชรเป็นอันดับหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกคำว่ากะรัตนะครับหนึ่งใน สี่ ซี ทั้งหมดนะครับกะรัตเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สี่ ซี ตัวนี้ตัวอันดับแรกเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ เรามาพูดกันถึงมาตรฐานสากลของคำว่ากะรัตก่อนนะครับหนึ่งกะรัตเท่ากับ ศูนย์จุดสอง กรัม แล้วอันที่ยังไม่ถึงหนึ่งกะรัตเขาเรียกว่าตังนะครับหนึ่งตังสองตังสามตังห้าตังสิบตังและถ้าเกิดว่ามารวมกันร้อยตังก็เท่ากับหนึ่งกะรัตนะครับ เพราะฉะนั้นเพชรเนี่ยมีหน่วยวัดที่เขาเรียกกันว่า ตังกับกะรัตนะครับ อันดับสองแล้วนะครับ แล้วน้ำหนักเพชรเนี่ยมันสำคัญชะไหนใช่ไหมน้ำหนักเพชรสัมพันธ์โดยตรงกับขนาดของเพชรนะครับ ยิ่งขนาดที่ใหญ่ขึ้น เส้นผ่าศูนย์กลางก็ยิ่งมากขึ้น แสดงว่าตาคนเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพชรยิ่งหนัก แสดงว่าเพชรยิ่งใหญ่นะครับ อันดับสามนะครับ ต่อมาเลยก็คือ พอมันสัมพันธ์กับเรื่องของขนาดไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะสัมพันธ์กับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคานะครับ ราคายิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งใหญ่มากยิ่งสูงขึ้นมาก แม้แต่ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยทีละมิลนิดหน่อย ราคาก็ยิ่งสูงมากขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งราคาเพชรนะครับจะแบ่งราคาเป็นช่วงๆตามน้ำหนักของเพชรนะครับ ในตารางราคากลางของเพชรที่เขาเรียกว่า Rapaport Price นะครับ ใครหลายๆคนถ้าสนใจเรื่องนี้สามารถติดตามชมวิดีโอย้อนหลังของอีกได้นะครับ มาต่อกันที่ข้อสี่เลยนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือว่าเพชรเนี่ยมันเป็นการขุดค้นพบเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันหาได้ยากมากนะครับ การที่เราจะหาเพชรเม็ดเดียวๆเม็ดเดียวที่ก้อนใหญ่ๆ มาเจียเป็นเพชรเม็ดใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถนำเพชรเม็ดเล็กๆมาประกอบรวมร่างกันกลายเป็นเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวได้ เพราะฉะนั้นทำไมมาถึงราคาแพงมากนะครับ อันนี้เข้าใจกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักของเพชรกันไปบ้างนะครับ ว่ามันสำคัญแค่ไหนนะครับ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเพชรนะครับ แต่สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องของไซส์เพชรนะครับ ว่าไซส์เพชรไหนน่าสำคัญน่าสนใจอย่างไรนะครับ และราคามันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างในตอนนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีกในทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ทั้งใน YouTube Channel และทาง Facebook นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ